สวัสดีค่ะพบกับป้าถาเหมือนเคยนะคะ วันนี้ก็มาเข้าครัวกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาจะทำ ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลานะคะ อย่างแบนแล้วก็อย่างใส่น้ำมันนิดนึงนะ นี่ค่ะ อันนี้คือปลาแท่งนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ป้าถาจะใส่น้ำมันหน่อยเดียวนะคะ เพราะเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าถาจะทำแบบนี้นะ ลดการใช้น้ำมันให้มากที่สุด พริกแกงภาคกลางนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันเลยเดี๋ยวมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันก็เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ป้าถาก็ทำแบบบ้านๆไม่เรื่องมากอะไรเครื่องครัวป้าถาก็ใส่แบบ ธรรมชาติให้มากที่สุด เดี๋ยวนะคะเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปก่อน เอาลูกชิ้นลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ ลูกชิ้นลูกใหญ่มาก อันนี้ผ่าครึ่งแล้วนะเนี่ย ใส่น้ำลงไปนิดนึง
แหนมทอดอร่อยนะแม่
อืม ปิดฝาไว้แป๊บนะคะคน เพื่อความอร่อย แล้วก็สุกเร็วด้วย เดือดแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ป้าถาก็จะใส่ พริกอ่อนนะคะป้าถาจะทำให้พริกมันสุกด้วย เราก็ปรุงรสตามไปเลยค่ะ อืม ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็มีใบมะกรูดหน่อยนึง ใบมะกรูดซอย มันก็หอม
ต้องให้ต้องให้พริกมันมันนิ่มๆก่อน ป้าถากินพริกด้วยนะพริกอันนี้มันจะไม่เผ็ด ชิมรสชาติก่อนนะคะ รสชาติก็เอาตามที่เราต้องการนะคะทุกคน ใครต้องการแบบไหนกินแล้วแต่ แล้วแต่ที่เราต้องการต้องชิมได้เลย ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแบบคนอื่น เอาที่เราชอบ นี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ อุ้ย <laughs> ป้าถาเดินเตะขา ขาตั้งกล้อง นี่ค่ะ ผัดเผ็ด ลูกชิ้นปลานะคะ อุ้ยน้ำแห้ง ป้าถาต้องมีน้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงก่อน
ทำยังไง ต้องฉีดยาเลย
หน้านี้หน้าฝน มดไปทั่ว เห็นไหมคะ น่ากินแล้ว มีน้ำนิดๆ แล้วก็เติมน้ำตาลไปนิดนึง เพื่อรสชาติที่กลมกล่อม วันนี้ได้ปลาปลาแท่งจริงๆมานะคะ ไม่ใช่ปลาแท่งที่แบนๆ ได้ปลาแท่งกลมๆ วันนี้ไปร้านที่เขาขายโดยเฉพาะ วันอาทิตย์มีคนพาไปซื้อ <laughs> ถ้าวันธรรมดาก็ต้องมีอะไรในตู้ก็ต้องเอามาทำ โอเคแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลาเขาลูกชิ้นใหญ่มาก ลูกชิ้นปลาภูเก็ต เสร็จแล้วนะคะ ลูกชิ้นผัดเผ็ดผัดเผ็ดลูกชิ้นป้าถาเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะคะ